มานี่เร็ว มาเร็วมาเร็ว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  เร็ว สิบ นี่ ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย แสบทั้งสิบเร็ว นี่ไปอยู่ไหนเนี่ย เอามาเร็ว เอามาเร็ว กินมืออีกอะกินมืออีกอะไอ้แสบ เร็ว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  กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเร็วกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เร็ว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  เร็ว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  เร็ว ไปไหนหมดแล้วเนี่ย ฮะ เฮ้ ออกมาเร็ว ทำอะไรในนี้เนี่ย <laughs> เอ๊ะกลางทำอะไรวะเฮ็ด เฮ็ดมองกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน่อยเฮ็ดมองกล้องหน่อยดู มองกล้องหน่อยเอ๊ะกล้องพ่อ ไอ้ตัวแสบ เอาไปติดติดตะข่ายติดตะข่าย เอาเอาเอาอยู่อยู่ เอาเอา เอา ดื้อป่ะเนี่ยฮะ ดื้อป่ะเนี่ย ดื้อจนไม่ยอมกินข้าวกันแล้วนะ ฮะ หืมไอ้แสบ แต่พ่อ เปา เปาดูดิ ดูกล้องพ่อดิ เปาดูดิ อ่าสวัสดีครับผมชื่อเปาครับ อ่าสวัสดีครับผมชื่อเปาครับ อ่าอันนี้ชื่ออ่ะมานี่กลาง แม่งกินแต่ใบไผ่ อ่ะสวัสดีครับผมชื่อผมชื่อแล้วผมชื่อผมชื่อผมชื่อกลางครับอืมหน้า หน้าหมองเหม็งดีครับเออผมชื่อกลางครับ อันนี้ หนูชื่อหนูชื่อจุดค่ะ หนูชื่อจุดนะคะ อ่ามีอะไรอีก อันนี้ชื่ออะไรเอ่ย อันนี้ชื่ออันนี้ชื่อแพนด้าค่ะอ่าหนูเป็นตัวเมียนะคะหนูชื่อแพนด้าค่ะเออ ข่มขืนขืนใจให้ถ่ายรูป อ่าอันนี้ชื่อ อันนี้ชื่อใจค่ะ อ่าหนูชื่อใจนะโอ้โหค่ะใจขู่ค่ะใจขู่ค่ะ อ่า เอ้ยเอ้ยหน้ามองดิมองดิ มองดิอ่ามีเรื่องเหรอ เห็นหน้าหนูไหม สวยปะ เออ มีหัวใจตรงกลางอันนี้หนูชื่อดาวค่ะเพราะมีรูปดาวอยู่ตรงกลางหนูชื่อดาวค่ะ เออน่ารักน่ารักดาว ดาว ไปต่อไปต่อ ไหนวะหมดยังวะห้าห้าออกมาหาพ่อหน่อยเร็ว ห้า ปิงปิงปิงห้าเร็ว น้องห้านี่นี่ เจ้าห้า เจ้าห้า ห้าแต้ม เอ๊ะ ไปไหนเนี่ย เอาหายไปแล้ว เอาไปไหนของมัน ห้าเอ้ยให้พ่อถ่ายรูปไปเร็ว ห้า เฮ้ยเล่นซ่อนแอบเหรอเอ้า ห้าไปทำอะไรในนั้นอ่ะลูกห้าเร็วออกมาเร็ว ห้าเร็วเร็ว มาเร็ว นี่เจ้าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดน่ารักไหมเอ่ยเจ้าเฮ็ดตรงข้างบนเป็นตัวเฮดเจ้าเฮ็ดโอ้ยสนชิบหาย เจ้าเฮ็ด เฮ็ดมองกล้องดี มองกล้องดี อืมมองกล้องชัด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 ๆโอ้ยไม่ใช่กัดเว้ย มองกล้องดีนี่กล้องอยู่นี่เออ ห้าเร็วลงมาเร็ว ร้องอิดอิดอยู่นั่นแหละโอ้ย อันนี้ไอ้กัดตีนพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอ่าอันนี้ห้าครับผมห้านะครับ นี่ห้าครับเออห้าน่ารัก ห้ามีห้าแต้ม สีสวยดี มีใครอีกอ่ะเจ้าสิบอยู่ไหนเนี่ย เจ้าสิบอยู่ไหน อ่าเจ้าสิบ อันนี้เจ้าสิบครับ เจ้าสิบอย่าดื้อดิ หนูต้องเรียกหนูสิบอ่าหนูเป็นตัวเมียค่ะ หนูเป็นตัวเมียค่ะหนูสิบค่ะ อ่า กี่ตัวแล้วพ่อลืมตัวไหนบ้างอ่ะ อืม พ่อลืมตัวไหนบ้างเนี่ยฮะ พ่อลืมตัวไหนบ้าง สิบตัว อืม แพนด้า เปา ดาว เหมือนจะขาดไปนะเนี่ย ตัวไหนมันซ่อนวะ ไม่รู้ละไม่รู้อยู่ไหนกันละ อ่ะ พอจะพอนะ นี่กินพออย่างเนี่ย อืม แอลเจ้าแอลเหลือเจ้าแอล เจ้าแอลขี้เซามาก อยู่ใต้พุ่มไม้ อันนี้เจ้าแอลนะคะ แอลตัวเมียค่ะ อ่ามีแอลอยู่ข้างหลังตัว L นะครับ แอล แอลมองพ่อดิ จ๊ะเอ๋ อ่า หาเขาซ่อนแล้วครับ มีที่ให้ซ่อนเยอะครับบ้าน ไอตัวเล็กชอบกินน้ำแล้วก็ท้องเสีย อืม มาหาแม่กัน ดาว เอสอ๋อกับอะไรกับชายกลาง เที่ยวหานมแม่กินครับแม่ก็ขดตัวกลมเลยกำลังเกา อ่า <laughs> พอนะ